พระถังซัมจั๋งในจินตนาการของคนในสมัยปัจจุบันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และก็พัฒนาการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างไร พระภิกษุผู้มีชื่อเสียงมากที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานั้นเนี่ย ภาพจำของพวกเราก็คือหลวงจีนที่ถือไม้เท้า นั่งอยู่บนหลังม้าสีขาวเป็นม้ามังกร แล้วก็มีลูกศิษย์สามคนก็คือเฮ่งเจียสัวเจ๋ง แล้วก็ตือโป้ยข่าย นำพาพระถังซัมจั๋งนั้นเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง สู่ชมพูทวีปนำพระคัมภีร์พระไตรปิฎกกลับมาสู่ประเทศจีน ผู้คนต่างวาดภาพของพระถังซัมจั๋งเนี่ยออกมาหลากหลาย เมื่อพระถังซัมจั๋งเดินทางกลับมาจากชมพูทวีปในคศหกร้อยสี่สิบห้า ในยุคนั้นเนี่ยนะฮะที่ถ้ำพระ Mogao Caves ในตุนหวง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของเส้นทางสายไหมในยุคราชวงศ์ถังเนี่ยได้เริ่มมีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ไว้ในถ้ำพระที่โม่เกา โดยเฉพาะยิ่งถ้ำพระหมายเลข หนึ่งศูนย์สาม สามสองสาม และ หนึ่งห้าหก จะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังบันทึกเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งเดินทางกลับชมพูทวีปนำพระคัมภีร์พระไตรปิฎกมาเผยแพร่อยู่ในประเทศจีน ก็เป็นภาพสีจิตรกรรมขนาดเล็กเป็นรูปของหลวงจีนนั่งอยู่บนหลังม้า แล้วก็มีบรรดาลูกศิษย์เนี่ยพาไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นภาพแรกที่นักวิชาการจีนระบุว่ามีการเขียนถึงเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งเอาไว้โด่งดังไปทั่วแผ่นดินจีนในยุคของราชวงศ์ถัง ถัดจากนั้นมาเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งก็ถูกเล่าขาน ทั้งผสมผสานเรื่องราวในจินตนาการ ใส่เรื่องราวปาฏิหาริย์เข้าไป มีลูกศิษย์ลูกหาพัฒนาการจนกลายเป็นที่มาของ Journey to the West หรือว่าไซอิ๋ว ลิงอย่างเฮ่งเจียก็เคยปรากฏขึ้นก่อนที่จะมีนิยายจริงๆขึ้นมา และในช่วงยุคหนึ่งนะฮะศาสนาพุทธนั้นกระจายไปยังญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยส่งพระภิกษุส่งนักปราชญ์ส่งผู้ที่ชาญฉลาดนักเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะมาศึกษาพระคัมภีร์พระไตรปิฎกศึกษาพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังแล้ว หรือก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำและนำเอาศิลปะวัฒนธรรมความรู้จากจีนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ที่ญี่ปุ่น เราจะมีภาพภาพที่สองนะฮะก็คือภาพนี้ เป็นภาพที่ทุกคนคุ้นเคยกันมากตั้งแต่สมัยคามากุระซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ของประเทศจีน ทั้งสองแผ่นดินเนี่ยเขาไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว แล้วก็เกิดภาพเขียนภาพนี้ขึ้นมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นภาพที่แพร่หลายมากที่สุดกลายเป็นต้นแบบให้กับศิลปินในยุคหนึ่งนั้นได้สร้างขึ้นมา